มาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับ Samsung Galaxy เอ ยี่สิบห้า กันต่อนะครับ อัปเดตกันแบบ week ต่อ week เลยนะครับ ล่าสุดที่มีข้อมูลเปิดเผยขึ้นมานะครับ มันก็จะมีเกี่ยวกับ เอ ยี่สิบห้า สอง ส่วนก็คือเรื่องของฟังก์ชันที่จะเพิ่มเติมขึ้นมาใน Samsung Galaxy เอ ยี่สิบห้า แล้วก็ในเรื่องของตัวเลือกของตัว Galaxy เอ ยี่สิบห้า Ultra ว่าจะมี RAM มี ROM เท่าไหร่ บอกเลยว่าใครที่เป็นแฟน Galaxy S ตัว Ultra เนี่ย เจอสเปค RAM ROM เข้าไปเนี่ยมีซีซาร์แน่นอนนะครับ อันดับแรกเรามาดูฟีเจอร์ที่จะเพิ่มขึ้นมาใน Galaxy เอ ยี่สิบห้า กันก่อนนะครับ เขาบอกว่า Samsung Galaxy เอ ยี่สิบห้า เนี่ยจะมาพร้อมกับฟีเจอร์ในการลบ background noise นะครับ แล้วก็เพิ่มเสียงในตัววิดีโอเมื่อเวลาที่เรา record วิดีโอขึ้นมาเนี่ย โดยการใช้ เอ ไอ เข้ามาปรับจูนตรงนี้นะครับ คือปกติเวลาที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ย Samsung มันก็จะมีฟีเจอร์อย่างตัว Mic Zoom ใช่ไหมที่เวลาเราเรากดซูมเข้าไปเสียงตรงที่เราซูมก็จะดังขึ้นด้วย มันจะลดเสียง ambient ลดลงด้วย อันนี้มีอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปเจอมาในตัว One ยู ไอ เจ็ด ตัว beta นะครับ ที่เป็นตัวตัว beta แรกเลยนะเขาบอกว่ามันมีฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจมันคือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Audio Eraser นะครับ Audio Eraser เนี่ยเขาบอกว่ามันอยู่ใน One ยู ไอ เจ็ด Beta หนึ่ง ตัวเนี้ยเขาบอกว่านอกเหนือจากการที่มันจะแบบลบเสียงได้แล้วเนี่ย คือมันสามารถเลือกได้เลยนะว่าเราจะลบเสียงประเภทไหนออก ในภาพเนี่ยมันจะมีการยกตัวอย่างนะครับ ว่าเป็นการถ่ายที่ในลักษณะของการแสดงคอนเสิร์ตนะครับ มันก็จะมีเรื่องของตัวเสียงร้อง มีเสียงลม มีเสียงดนตรี มีเสียง ambient นะครับ หน้าตาของมันเนี่ยมันจะดูเป็นเหมือนกับแถบเสียงทั้งหมด สี่ แถบอะเราสามารถเลื่อนได้เลยว่าเราจะ boost เสียงร้องให้มันดังขึ้น ลดเสียงดนตรีลง หรือว่าลดเสียงลมลงอะไรพวกนี้เราสามารถทำได้ในตัว One ยู ไอ เจ็ด เลย ซึ่งมันก็จะทำให้การถ่ายวิดีโอด้วยตัว เอส ยี่สิบห้า ดูน่าสนใจขึ้นนะ ใครแบบเป็นสายคอนเสิร์ตใช่ไหมบางทีเราไปถ่ายคอนเสิร์ตแบบเรากำลังถ่ายอยู่อะคนข้างๆก็โหกรี๊ดดังเหลือเกิน เราอยากจะได้แค่เสียงที่อยู่บริเวณบนเวทีอย่างเงี้ยเราก็สามารถเลือกได้ โอ้โห เป็นไง เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจแล้วใช่ไหมสำหรับตัว เอส ยี่สิบห้า นะครับ นอกจากนี้เขาก็ยังมีข่าวคราวเพิ่มเติมนะที่จะมีฟีเจอร์ที่เพิ่มเติมขึ้นมาในตัว One ยู ไอ เวอร์ชันเจ็ด นะครับ ซึ่งผมคิดว่าจริง ๆ แล้วอ่ะไอตัวตัดเสียงรบกวนเนี่ยหรือว่าตัดเสียงในวิดีโอเนี่ยผมคิดว่ารุ่นใหม่ๆ เช่นพวก เอส ยี่สิบสี่ ที่อัปอัปเดต One ยู ไอ เวอร์ชันเจ็ด มาเผลอๆจะใช้งานฟังก์ชันพวกนี้ได้ด้วยนะครับ แต่อาจจะต้องรอให้แบบ เอส ยี่สิบห้า มันได้ใช้ไปสักเดือนนึงก่อนแล้วอาจจะส่งต่อให้พวก เอส ยี่สิบสี่ นะครับเขาบอกว่า One ยู ไอ เจ็ด เนี่ยนอกเหนือจากฟีเจอร์ตรงนั้นอ่ะไอตัวตัดเสียงในด้วยด้วย เอ ไอ เนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวช่วยการเขียนที่มัน advance ขึ้นนะครับ ฉลาดขึ้นทำงานได้เร็วมากขึ้น แล้วก็ทำงานแบบลักษณะของ multitask ได้ดีมากขึ้นนะครับ หรือจะเป็นเรื่องของการแปลขณะที่เราสนทนาโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้ก็จะถูกปรับปรุงให้มันดูดีขึ้นนะครับ ก็จะมีเรื่องของอการดีไซน์ Camera ยู เอ็กซ์ แบบใหม่ใน One ยู ไอ เจ็ด ก็จะมีหน้าตาที่มันแตกต่างไปจากตัว One ยู ไอ หก แล้วก็จะเป็นเรื่องของตัว Now Bar นะครับที่เป็นฟังก์ชันที่เพิ่มเติมขึ้นมาใน One ยู ไอ เวอร์ชันเจ็ด ซึ่งแน่นอน Galaxy เอ ยี่สิบห้า ทุกรุ่นได้ใช้นะครับ แล้วก็พวกรุ่นที่เป็น เอส ยี่สิบสี่ Ultra เอส ยี่สิบสาม พวกนี้ก็จะได้อัปเดตกันไปด้วยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นเรื่องของ RAM กับ ROM ของ Galaxy เอ ยี่สิบห้า Ultra ใครที่รอตัว Ultra อยู่นะน่าจะถูกใจนะครับ เขาบอกว่า Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra นะครับ จะมาพร้อมกับ สาม ความจุด้วยกันอ่าจะมี แรม สิบสอง ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ อันนี้ตัวเริ่มต้นนะครับ ซึ่งแบบ ผมรู้สึกว่า มันไม่ควรเป็น แรม สิบสอง แล้วนะ ส่วนตัวผมเอง เพราะผมรู้สึกว่าการใช้งานพวก Galaxy เอ ไอ เนี่ยมันใช้ทรัพยากร แรม ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนตัวถัดมาจะเป็น แรม สิบหก ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ อันนี้ดูน่าสนใจแหละ ก็จะน่าจะเหมาะสมกับการใช้งานหนักๆหน่อย เก็บข้อมูลเยอะ ใช้พวก Galaxy เอ ไอ ก็น่าจะดีกว่า เพราะมี แรม ให้ใช้เยอะกว่า แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นความจุ สิบหก กิกะไบต์ นะครับ แล้วก็รอมในตัวเครื่องอยู่ที่ หนึ่ง เทราไบต์ นะครับ อันนี้ก็ จริงๆ คล้ายๆของเดิมเนาะ ตัวเริ่มต้นเป็น สิบสอง สองห้าหก แล้วก็ สิบหก ห้าหนึ่งสอง แล้วก็ สิบหก หนึ่ง เท นะครับ ส่วนตัวที่ผมรู้สึกแปลกใจคือแบบทำไมยังเป็น สิบสอง สองห้าหก อยู่ จริงๆมันควรเป็นแบบ สิบหก ทั้งหมดเลยเป็นเบสหรือเปล่า แล้วก็ความจุเพิ่มให้เป็น สองห้าหก ห้าหนึ่งสอง หนึ่ง เท ราคาก็แตกต่างกันไป ผมคิดว่าตัวเริ่มต้นเอง มันไม่ควรจะเป็นแบบ แรม สิบสอง แล้วอ่ะ มันควรเป็น แรม สิบหก แล้วสำหรับ Galaxy เอ สิบห้า Ultra ที่เป็นตัวท็อปสุด แล้วต้องใช้งานฟังก์ชันอย่างตัว Galaxy เอ ไอ ให้ได้ผลที่สุดด้วยนะครับ อีกหนึ่งข่าวเกี่ยวกับ Samsung นะครับ นี่ยังเป็นข่าว Samsung อยู่ก็เลยจับรวมมาเลยแล้วกัน เขาบอกว่า Samsung Galaxy Fold เจ็ด นะครับ จอพับของ Samsung รุ่นใหม่เนี่ยจะมาพร้อมกับขนาดจอที่มันใหญ่ขึ้น แล้วก็เครื่องขนาดที่จะบางลงเหมือนกับในตัว ซี โฟร์ เอส อี หรือว่าตัวที่มันขายเฉพาะในจีนนะครับ ก็มีรายงานมานะครับ หลังจากที่ Samsung เนี่ยเปิดตัวมือถือจอพับรุ่นใหม่อย่างตัว ซี โฟร์ เอส อี ที่วางขายเฉพาะในเกาหลีใต้แล้วก็จีนเนี่ย โดยในจีนมันจะใช้ชื่ออีกรหัสหนึ่งนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยมีจุดเด่นคือหน้าจอหลักใหญ่ขึ้น ตัวเครื่องบางลงนะเมื่อเทียบกับตัว ซี โฟร์ หก นะครับ ก็ทำให้มีความเป็นไปได้แหละ จริงๆมันน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ มันควรจะเป็นอย่างนั้นแหละนะครับ ก็คือ ซี โฟร์ เจ็ด น่าจะมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่แบบเดียวกับตัว ซี โฟร์ เอส อี แล้วก็มีความบางประมาณนั้นเลยนะครับ เหตุผลหนึ่งที่ มันจำเป็นจะต้องบางลงเพราะว่าณวันนี้เทคโนโลยีจอพับจากจีนเนี่ยมาแรงมากๆนะครับ คือถ้าเราดูดีๆ แบรนด์จีนแทบทุกแบรนด์เลยเดี๋ยวนี้ เหมือนเขาจะทยอยทำมือถือจอพับออกมาแล้ว อย่างตัวล่าสุดเองอย่าง Magic วี สาม เองเนี่ย Honor เองก็ถือว่าเป็นตัวพับเป็นจอพับตรงที่ฮาร์ดแวร์แบบสุดยอดมากๆนะครับ ตัวเครื่องบางพอๆกับมือถือ bar type ปกติเลย ในขณะที่พวกฟีเจอร์ต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆ ใส่ให้จัดเต็มนะครับ แบบเดียวกับในพวก bar type ตัวท็อปเลย ซึ่งผมว่าอันนี้มันส่งผลกระทบกับทาง Samsung โดยตรงแล้ว เพราะว่าปกติ Samsung เองเนี่ยเขาจะครองตลาดจอพับมาโดยตลอด เพราะเขาทำมาก่อนไง ณ วันนี้เริ่มโดนเริ่มโดนแบรนด์จีนตีเรื่อยๆแล้ว ก็ Samsung ต้องปรับตัวแล้วเหมือนกัน จากที่ตัว ซี โฟร์ เองมันก็จะหนาๆประมาณนี้หนาประมาณนี้ แล้วก็เรื่องของหน้าจอข้างในก็จะไซส์ประมาณนี้มาตลอดประมาณ หกจุดเจ็ด นิ้วมาโดยตลอดเนี่ย ก็ต้องปรับให้ไซส์หน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวล่าสุดเองเนี่ยไอตัว ซี โฟร์ เจ็ด เองเนี่ยก็น่าจะมีขนาดจอที่มันใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ รวมถึงตัว ซี ห้าเจ็ด ด้วยนะ เขาบอกว่าตัว Z Flip เจ็ด เนี่ยนะครับ แต่เดิมเนี่ยหน้าจอมันขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ย Z Flip เจ็ด เมื่อกางออกมาเนี่ยหน้าจอจะเป็นขนาด หกจุดแปดห้า นิ้วแล้วก็จะได้พื้นที่ในการใช้งานที่มันเพิ่มมากขึ้น รวมถึงตัวหน้าจอพับด้านนอกเองก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ สี่ นิ้วเลยนะ ถือว่าตัว Z Flip เจ็ด ก็น่าสนใจ Z Fold เจ็ด ก็จะได้ความบางมากขึ้น ได้จอที่มันใหญ่ขึ้น เออดูน่าติดตามทั้งคู่นะครับ จะมีแค่ในเรื่องประเด็นของตัวชิปเซตเองไม่รู้เหมือนกันว่า Z Fold เจ็ด Z Flip เจ็ด จะใช้ชิปตัวไหน เพราะว่าหลาย ๆ ข่าวที่ก่อนหน้านี้มาที่ทำข่าวก่อนหน้านี้มาเนี่ยเขาบอกว่า Z Fold เจ็ด Z Flip เจ็ด อาจจะใช้ตัว Exynos สองพันห้าร้อย ซึ่งก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะเป็น Exynos สองพันห้าร้อย ที่เป็นตัวใหม่ หรือจะใช้ Snapdragon แปด Elite เหมือนอย่างพวก เอส ยี่สิบห้า Ultra นะครับ